สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel บีเคซี
BzCrazi
บิวค่ะ
บอสครับ วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกัน
มา <laughs> ไม่รู้
ก็คือวันนี้พวกเราจะมา
ตั้งกล้องขนาดนี้เนาะไม่รู้เลย
<laughs> วันนี้พวกเราจะมา reaction วงน้องใหม่ที่เพิ่งเดย์วันนี้เลยนะฮะ เป็นกับวงที่ชื่อว่า Purple Kiss หรือรู้จักกันในจูบม่วง
จุบม่วง อันนี้เป็นวงมาจากค่ายเลย
ครับ มาจากค่าย
อาบี
RBW Rainbow Bridge หรือค่ายเดียวกับมามามูนะครับ
สะพานสายลุง <laughs> ก็คือเธอเป็น
ใช่
stan อยู่แล้วใช่ไหมเธอ stan ค่ายใช่ไหม
ใช่ใช่เป็น ก็เรียกว่าคลิปศิลปิน <laughs> เหมือ
โอเค คลิปศิลปิน no stan ค่ายแต่แบบ
นค่าย
เธอก็เป็นมูมูถูกไหม
ใช่เป็นมูมูมาก่อนแล้วก็แบบ ตามเริ่มตามน้องในค่ายมาเรื่อยๆเมื่อกี้
แต่ว่าฉันน่ะไม่ค่อยรู้ข้อมูลเกี่ยวกับวงเนี้ย เธอบอกนิดนึงหน่อย
ก็คือในวงเราจะมาเริ่มแบบแนะนำ member กันทีละคนนะครับ ก็คือวง Purple Kiss หรือจูบม่วงเนี่ยมี member ทั้งหมด 7 คน
อืม
ซึ่งเราจะแบ่งเป็นพี่โตไลน์กับมักเน่ไลน์พี่โตไลน์จะมีคนแรกนะครับจีอึนพักจีอึนตำแหน่ง
อืม
vocal คือพี่เขาเป็นคนที่ฝึกได้นานที่สุดในบรรดา member ก็คือฝึกมา 6 ปี
มีรูปไหม อ๋อเว้ยแต่หน้าเขาเหมือนมักเน่เลยเนาะ
ฝึกมา6 ปีเคยแข่งรายการ Produce 48 นะครับ ก็คือ
อ่า
ความสามารถก็คือชอบทานอาหารเก่งภาษาญี่ปุ่น
คนนี้เป็นคนญี่ปุ่นเหรอ
ไม่
อ๋อเป็นคนเกาหลีที่พูดภาษาญี่ปุ่นได้
เป็นคนเกาหลี ใช่
อืม
คนต่อไปนะครับ เป็นพี่รองพี่โตก็คือ แล้วก็เป็น leader ก็ที่ แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็น leader ก็คือ นาโกอึนนะครับ หรือโกอึนเคย
อุ้ยชื่อนี้ไม่เคยได้ยินเลยเนาะ ปกติชื่อเกาหลีมันจะซ้ำๆกันใช่ไหมแต่ชื่อนี้ไม่เคยได้ยินเลยโกอึน
ใช่ โกอึนตำแหน่ง vocal แล้วก็เต้น เคยแข่ง Produce 48 เหมือนกันครับ แล้ว
คนนี้เคยเห็นผ่านๆ รู้จักคนเดียวแหละทั้งวงเนี่ยฉันเคยเห็นหน้าคนนี้คนเดียว
ใช่ 48 เข้ารอบ 30 คน ใช่ ก็คือ
อ่า
มี role model ก็คือแบบพี่แทยอนจาก Girl Generation นั่นเอง
อ่าแต่เขาหน้าคล้ายกันอยู่นะ แบบหมายถึงแบบช่วงตาข้างบนน่ะตาคล้ายพี่แทนเลย
ใช่ ใช่ ส่วนคนต่อไปเป็น ชื่อ stage name คือ Dosie นะครับ
โดซี่เป็น
ใช่
ต่างชาติ
เป็นคนเกาหลีแต่ว่ามี stage name ก็คือ Dosie
อ๋อ stage name ไหนดู
ใช่
อ๋อ
ใช่ ตำแหน่งที่ได้นะครับจะเป็นเต้น vocal
โดซี่เหรอทำไมถึง
แล้วก็แรป
เขียนไงอะโดซี่
DOSIE
อ่าโดซี่
ใช่
ได้เป็นเอกลักษณ์ดีเนาะ มันมีความหมาย
ก็คือคนนี้เคยแข่งรายการ Mix 9 นะครับ
อืม
แล้วทีนี้ก็แบบเป็นอากาเซ่
อ๋อเป็นอากาเซ่อ่ะแต่ละแมมาค่ายนี้อะ
เป็นอากาเซ่ ด้วย ไม่แน่ใจเหมือนกัน
<laughs>
ส่วนต่อไปเราจะเข้าสู่มักเนลานะครับ ก็คือ 4 คนที่เหลือ จะมี
เออระหว่างเธอพูด
คนแรกนะครับ เป็นต่างชาติคนเดียวในวงก็คือ stage name ก็คือยูกินะครับ เป็นแรป
ขออนุญาตนะคะ
เต้นแล้วก็เป็น vocalist ก็คือแบบเป็น sub vocal
คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ
ใช่
<laughs> แต่ขออนุญาตหิว
ก็คือเป็นคนญี่ปุ่นคนเดียว ในวงจูบม่วงนั่นเอง
อ๋อ
ครับก็คือเคย เขาเรียกว่าไงอ่ะ ตามแบบบางที่ก็จะบอกว่าเคยเป็น former กับ JYP
อืม
คนต่อไปก็คือแชอินนะฮะ ก็คือตำแหน่งก็คือเป็นแรป
อืม
vocal เต้น
ไหนลูก
คนเนี้ย
อืม
เคยฝึกที่ YG
อืมอืม
เคยออกรายการ SBS Star King ตั้งแต่อายุ 6 ขวบ
โอ้สตาร์คิงก็นานนานนานเลยนะ
ใช่ แล้วก็เคยเป็นหนึ่งในสมาชิกทาบทามใน Future 21
อุ๊ย Future 21 นี่คืออะไรอะ
ก็คือเป็นเหมือนโปรเจกต์ที่แบบว่าของ
เกอร์เกอร์ของ
YG แต่แบบว่ามันโดนพักโปรเจกต์ไปครับ
อืมอืมอืม
ส่วนคนต่อไปก็คืออีเรใช่อีเรตำแหน่งเป็นร้องแล้วก็เต้น คนนี้ก็เคยฝึกอยู่ที่ YG เหมือนกัน
แต่เด็ก YG เยอะเนาะ
ใช่ ก็คือแชอินกับอีเลเนี่ยจะคือเข้ามาเป็นสมาชิกที่เข้ามาในโปรเจกต์ทีหลัง โปรเจกต์เดบิวต์ของทางค่ายทีหลังนะครับ ส่วนคนสุดท้ายเป็นมักเน่ มักเน่คนสุดท้ายก็คือ
คนที่ฉันชอบเสียงร้องปะ
ใช่ Swan SWAN Swan
อืม
ตำแหน่งก็คือ
แปลว่าหงส์เหรอ
ใช่
อืม น้องหง
vocal มักเน่คือเป็นคนนี้แบบพิเศษคือแบบว่าในที่สุด
น้องหงส์ The Swan one one <laughs> คนละวง
ค่ายรุ้งของ เรา ในที่สุดค่ายรุ้งก็มีคนที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้สักที
อุ๊ย ไอซีเดนครับ มีเรื่องหมดเลยโอเค
สามารถพูดอังกฤษได้ แล้วทีนี้ก็น้องเคยมีผลงานก็คือเป็นร้องไกด์ให้รุ่นพี่อย่างมามามูในเพลง Windflower แล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่ฮิตก็คือร้องไกด์ในเพลง
เสียงนางได้อยู่เนาะ
Snapping ของชองฮา
อืม ไม่รู้มาก่อนนะเนี่ย
ใช่
อุ้ยต้องเก่งมากอะเด็กฝึกมาร้องไกด์ให้อ่ะ อืมอืมอืมตกลงมีกี่
ครับ
member กี่คน
มี7คนก็คือครบแล้วนะครับ
อ๋อ
มันเป็นประวัติคร่าวๆประวัติ
อืมอืมถ้าใครสนใจก็ไป
สามารถตามต่อกันได้
หาได้ใน hashtag จุกม่วงใน Twitter ก็ได้นะคะ หรือว่าคือ
ใช่
Google ก็น่าจะเจอเนาะ
ครับ
อืม
แล้วทีนี้ก็คือวันเนี้ยเป็นวันเดย์ของน้องเขาสักที
อืม อยากจะบอกว่าก่อนทำคลิปเนี้ย <sighs> ไอ้คนเป็นติ่งมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะ ไอ้คนเป็นแฟนคลับมันไม่เท่าไหร่หรอก ไอ้คนที่มันไม่รู้อะไรเลยอ่ะ มันต้องแบบว่า แบบ keep ทุกอย่าง หลบทุก spoil แม้แต่รูปในทวิตเตอร์ก็ต้องหลับตาแล้วก็เลื่อนผ่านอะทุกคน คือแบบว่า หลบ spoil ยากมาก รอบนี้มันแบบ
เพราะว่าทางค่ายแบบอยู่ๆก็คือโปรโมทหนักมาก
ค่ายโปรโมทน่ากลัวมาก คือแบบ โอ้โหค่ายใหญ่ควรเอาเป็นตัวอย่างอะจริงๆ โปรโมทได้น่ากลัวมากอะไปตรงไหนก็เจอ
ใช่
เข้า YouTube ก็เจอ เข้าทวีตทั้งที่แบบไม่ได้ follow เลยก็เจอ
เจอ
มันเนี่ยมันรีมาไม่ใช่อะไร
<laughs> รีมาไม่พร้อม
<laughs> เออรีมาแล้วคือแบบอีกนิดนึงจะ mute แล้วนะ ไอ้คนหลบก็หลบไปไอ้คนแบบไม่หลบก็คือไม่หลบไงเออแต่ว่า
ไม่หลบ
มิวสิกวิดีโอวันเนี้ยยังไม่ดูทั้งคู่
ยังไม่ได้ดูทั้งคู่
ยังไม่โดน spoil ยังไม่อะไรเลยไม่รู้เลยแต่ว่า
รู้
เราจะเริ่มด้วยอะไรอ่ะ
เราเริ่มด้วย teaser ไหม
แต่ว่าเราจะเริ่มด้วย teaser แนะนำ member ใช่ไหม หรือว่าเป็น teaser รวม
เอา teaser รวมของเพลงนี้เลยก็ได้ เพราะว่าแบบไม่งั้นคลิปจะยาวเกินไปแล้ว
เดี๋ยวอัพยาก
ใช่ทุกคน
แต่ ว่ายากดูในเครื่องค่ะ
เครื่องนี้
เธอหา ผมยากจะไม่เตรียมนะคะร้อน
ก็คือเพลงที่จะเดบิวต์เนี่ยไม่ใช่ว่า Ponzona Ponzona
แปลว่าอะไร
Ponzona แปลว่าพิษ
พิษเหรอ
ใช่ มันมาจาก
poison เงี้ยเหรอ
ใช่ ก็คือเราจะมาเริ่ม
เหมือนภาษาไทยเหมือนกันเนาะ ภาษาอีสาน poisona
เราจะเริ่มที่ teaser นะฮะ
ดังไป <coughs> โอ้ยชอบเสียงกระซิบอะ
ก็คือน้องเล็กเป็นคนพูด
เอ้ยดูมีอะไรทุกคนมันดูมีอะไรแต่เดี๋ยวนะใครกลัวแมงมุมดูไม่ได้เพราะ MV นะ
เออใช่ทุกคนแบบมีแมงมุมนะ มีเลือดด้วย
อาร์เกียร์อาร์เกียร์สีทำไมถึงอยากถามทำไมถึงชื่อวงว่า Purple Kiss
ไม่เข้าใจ
สูบม่วง
เหมือนกัน
มันเป็นแบบวิมี stage ด้วยหรอ
ไอ้ยะ
วิ
MV ยังไม่ทันดู
โปรโมทเร็วมาก
ต่อไปเราก็จะไป รู้สึกไงกับ
<laughs>
teaser มันเร็วมาก
มันเร็วมันแบบ so much going on คนคือแบบทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากคือแบบ มันเหมือน theory ทั้ง7อะ มารวมกันออกมาเป็นหนึ่งอย่างอะเป็นหนึ่ง
กัน
MV อะแล้วเหมือนแต่ละคนแบบ ไม่รู้ว่ามัน symbolic ปะ
ดูมีความหมายอะไรอย่างนี้
ทุกอย่างมีความหมายหมดเลยแบบที่เห็นทันก็คือคนพี่อะเอ้ย leader อะไม่รู้ชื่ออะ
มืออย่างนี้ใช่ไหม
มีแมงมุมแล้วก็มีเลือดมี อะไรก็ไม่รู้มีคนคานที่พื้น อะไรอ่ะมันเร็วอ่ะแต่เดี๋ยวเราจะมา recap ไม่เดี๋ยวเราไป recap ในวิดีโอเลย
ใช่ เดี๋ยวเราต่อไปจะเป็น MV แล้วในที่สุด ก็คือ1 ชั่วโมงปล่อย1 ชั่วโมงที่แล้ว
เสียงดังไปไหม อุ้ยแต่ อย่าว่าบาปเด้อ อุ้ย
โอ้ย
production แบบ
อุ้ยท่อนเริ่มดีนะ
มามูทำงานหนักได้แบบคุ้ม <laughs> ความเสียง YG อะ
ใช่
วิธีร้อง YG มากเลย ไอติมเธอเดี๋ยวละ เมนเธอ
ว่ามีเมนอยู่3 คนได้
น้องเล็กเหรอ
ใช่
ความหมายอะไรอ่ะ เมดูซ่าเหรอ
ใช่มีเมดูซ่า
อีกยังมีทั้งงู
เฮ้ย ดีกว่าที่คิดดีกว่าที่โอ้
มีท่อนฮุกติดหูนะ
เธอซัน
อุ้ยคนลุก
อ๋อ
ฉากเปลี่ยนบ่อยมาก
มัน ท่อนต่อไป
เขาอย่าหล่นเขาอย่าหล่น
โอ้ยยังไม่ถึง
เขาอย่าหล่นอย่าเพิ่ง spoil สิ อุ้ย
อุ้ย ดีกว่าที่คิดดีกว่าแบบตอนฟังใน teaser แบบเนี่ย
อุ้ยชอบคนพูดผัวโพมาเพอเพอ
ท่อนตะกี้แบบมันมาก Purple on the top
นี่คนลุกว่าคือไม่คิดว่าอีลุงมันจะทำออกมาได้ดีขนาดนี้ทุกคน
ใช่
พูดคำหยาบ
<laughs>
คอยไปติดเอา โอเคเลยใครกลัวงูนะคะเมื่อกี้เก้าอี้ขยับเองได้อะ โอ้
น้องยูกิ ชายชายคนเดียวในวง โอ้ยพี่จีน
มีคนโตสุดใช่ไหม
ใช่
ลูกสาวฉันคนไหนวะ น้องเล็กอยู่ไหน
มองไม่ทัน
อุ้ยท่อนฮุกดีอ่ะ
อืม
ไม่เขาเรียก เลือกเนื้อเสียงท่อนฮุกในดีด้วย เมื่อกี้ปะ คนนี้เหรอ
ใช่คนนี้
หืม ตูด อะไรอยู่ข้างหลัง
เฮ้ย
ยมทูตเหรอ แม่มดเหรอ เป็นผีเหรอ What โอเคใครกลัวงูกลัวแมงมุมดูไม่ได้แล้วเอ็มมี่เนี่ย
มีเบรกแดน
อุ้ย ให้ความ monster มากเลย
อ๋อ
Devil Devil ป่ะ มันแบบแมว summon เหรอ summon ปีศาจอย่างงี้ป่ะเพราะมันมีผู้ชายใส่เขา เออพระจันทร์เหรออะไรวะ
อ๋อ
เลือด
อ๋อ
อะไรอ่ะ มีแมงมุมมีเมดูซ่ามี ทุกคนเป็น queen เงี้ยเหรออะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมรู้สึกตัวเองโง่จังเลย <laughs> วิเคราะห์อะไรไม่ได้เลยอะ แม่มดเหรอ งูกับ
อืม
บาปทั้งเจ็ดเหรอ
ชอบท่อนนี้มาก
อะไรอ่ะ
Purple on the top นึกถึงสายลุงใช่ไหม
ไม่รู้
เก็ตคำว่าสายลุงไหม Purple on the top
ใช่มันอยู่ข้างบนสุด
เออ
ไม่สเตทอ๋อ โฆษณาทุกคน รู้สึกไงเอาฉันก่อนละกัน รู้สึกว่าไอติมละลายเร็วมาก
ไอ้บิงก็ต้องห่วงเอ็มบิงก็ต้องดู
กินไม่ทันเลย เฮ้ยมันแบบ มันจัดเต็มมากเลยอะหมายถึงค่ายมันจัดเต็มมากมันแบบมันทุ่มไปเยอะมากสังเกตฉากดิ
อ่า
ฉากดูมีหลายที่มากแล้วแต่ละ member ก็มีฉากเป็นของตัวเองอีกอะซึ่งมันแบบมันเปลี่ยนฉากเยอะมากเลยอะแล้วแต่ละฉากก็เป็น symbolic คือแบบมันเหมือนดูหนังเลยอะเมื่อกี้ แล้วก็แบบเป็นหนังที่ตอนแรกเขาเรียกว่าอะไรอะ run time มาตอนที่แบบ run timescape มาตอนที่แบบเกิดเรื่องแล้วแล้วก็ย้อนกลับไปตอน summon แล้วก็ ไป แบบไปข้างหน้าอีกอะไรเงี้ยคือแบบ แต่ชื่อเพลงแปลว่าพีช แต่ร้องว่า Purple on top มีแมงมุมมีงู มีเลือด summon ไม่เข้าใจ <laughs> ฉันไม่เข้าใจอ่ะคือแบบธีมนี้มันธีมอะไรอ่ะ
นึกไม่ออกเหมือนกัน
แต่คือเพลงดีนะเพลงมันอารมณ์เหมือนเพลงแบบ เพลง ของหนังเดมอนสมัยก่อนสมัยยุค90 น่ะ
อืม
ยุคแบบทีวียังเป็นขาวดำอยู่อ่ะ
อ๋อ
เออ สำหรับฉันนะมันเป็นแบบ ทำไมดูแก่จังวะ แต่คือฟังดนตรีนี้แล้วแบบ ทำให้นึกถึงแบบพวกแบบ แม่มด
อ่า
ปีศาจ devil อะไรเงี้ยแล้วมันมีการแบบว่า summon เห็นปะ เออ summon ปีศาจมา แต่พวกนางใส่มงกุฎกันทุกคนเลยอะ
ไม่รู้เหมือนกันนี่แบบไม่ใช่สายวิเคราะห์ MV ขนาดนั้น
ถ้าเกิดเพื่อนๆดูแล้วแบบ วิเคราะห์กันได้ยังไงนะคะอย่าลืม
คอมเมนต์มาด้านใต้จริง
มาแชร์ความคิดเห็นกันด้านล่างแบบบอกเราหน่อยว่าแบบคอนเซปต์เพลงนี้มันเกี่ยวกับอะไรหรอเราพวกเราแบบไม่ได้แบบ
อะไร
ดูเราไม่รู้เรื่องเลยทุกคนแต่คือแบบ MV สวยมากทุกคนสวยมากคือแบบ
ใช่
เหมือนดูหนังอ่ะ เหมือนดูหนังอ่ะเหมือนแบบ อารมณ์ซีรีส์ใน Netflix อ่ะของพวกแบบ American teen อ่ะที่เกี่ยวกับแบบ
อ๋อที่จะเป็นแบบ
แม่มดอะไรเงี้ยแล้วมีการอัญเชิญแบบปีศาจออกมาอะไรเงี้ย
เออ ส่วนในความคิดเราเราแบบว่าคือเราตามมาตั้งแต่สมัยที่ Channel ยังตั้งชื่อเป็น365 Patrick
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ Patrick เออ
ทำไมถึงตั้งว่า365แปดถึงอ่ะ
ก็คือเป็นโปรเจกต์แบบว่าเทนนี่ เออ
มันเป็นชื่อ channel ต่อจากใครมาปะ <laughs> ไม่ใช่จ้ะ
เป็นแบบเป็นโปรเจกต์เทนนี่คือเราตามตั้งแต่ตอนนั้นแล้วทีนี้เราก็แบบ แล้วก็เห็น
แต่วงเนี้ยได้ยินชื่อมาปีกว่านึกว่าเดย์ไปแล้วด้วย
<laughs> ใช่เพราะว่าก่อนอันนี้วงนี้ก็เคยมีปล่อย MV Pre Debut มา
เยอะมาก เนี่ยเคยดู pre-debut แต่ว่าตั้งแต่แบบว่าจะ comeback ก็ไม่ได้ดูอะไรเลยเพราะแบบกลัวโดน spoil
อืม ก็คือแบบเพลงนี้มันก็จริงๆเพลงนี้ teaser มันปล่อยแบบ7 เดือนที่แล้ว แล้วทีนี้ก็ตอนนั้นก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเพลงโปรโมทจริงๆ แล้วแบบทีนี้ก็
แล้วช่วงนี้มันมีโปรโมท teaser อะไรไหมไม่มีแล้วใช่ไหม
พอ teaser ออกมา ไม่มีแล้ว ทีเนี้ยพอ teaser ตัวที่จะเอามาจริงๆอ่ะออกมาก็เอ้าเพลงเดิมนี่ก็แบบเอ๊ะแบบลุงดองมา7 เดือนเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยแบบแต่ตอนพอถึงตอน hook อะรู้สึกแบบเฮ้ยไม่ได้คาดหวัง
ติดโควิดว่าติดโควิด ทุกคนค่ะ
<laughs> ก็คือเราอัดไป
เราอัดไปแล้วจบแล้วพูดปิดคลิปพูดอะไรทุกอย่าง
เรียบร้อย
เพิ่งมาเช็ควิดีโอตอนหลัง ดูได้จากแสงรอบข้างคือ กล้องมันแบบว่า <laughs> มันหยุด record ไปเพราะอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วก็ไม่รู้กันเราก็เลยต้องอัดใหม่กันแต่ว่าน่าจะเดี๋ยวเราจะพูดสรุปรวมความรู้สึกเราหลังจากดู
ได้
MV แล้วก็ stage ของ Purple Kiss กันละกันนะคะสำหรับบิวนะคะคิดว่าแบบ ถือว่าเป็นการแบบลงทุนในการเดบิวต์ที่แบบอลังการมากเลยนะสำหรับการเดบิวต์อะคือแบบ ถ้าไปดู MV กันอะอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าแบบว่าคือแบบฉากมันเยอะมากชุดมันก็เยอะอยู่แต่แบบฉากมันเยอะแบบ
ใช่
member แต่ละคนมีฉากเป็นของตัวเองอะทุกคนคือเราแบบ
ก็ตัวเอง
ว้าวอะคือมันว้าวอะ แบบเรารู้สึกประทับใจนะกับค่ายลุงที่แบบว่าเริ่มทำอะไรแบบเนี้ย
จริงจังขึ้น
ดูจริงจังขึ้นอะไรเงี้ย อ่ะแล้วสำหรับคน
คนที่ตามมาก็คือแบบว่าเราตามตั้งแต่แบบสมัยแบบช่องยังเป็นของเทนนี่อ่ะเออนั่นแหละ
ติดตาม
ก็ตามตั้งแต่นั้นมาจนกระทั่งแบบพอมาเห็นพวกเขาเดบิวต์แล้วมันก็แบบมันตื้นตันอ่ะมันแบบในที่สุดก็ได้เดบิวต์สักทีนะอะไรอย่างเงี้ย
ตันตื้น
แบบตามมาตามมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็แวะไปดูคลิปเก่าๆพวกเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบอยากให้ทุกคนได้รู้จักวงนี้ดีมากๆเพราะว่าแบบเพลงก็เพราะ ในเพลงไหนบ้างก็เพราะมาก เออ
เชื่อว่า member ทุกคนแบบว่าตั้งใจอะ
ใช่ทุกคนเป็นคน
ตั้งใจให้แบบ MV นี้ออกมาดีแล้วมันออกมาดีทุกคนคือมันออกมาดีเลยนะ
ไม่ดี
ก็ยังไงก็ช่วย support
ใช่
Purple Kiss กันด้วยนะคะแล้วก็
คริส
support พวกเราด้วย
ได้ <laughs>
<laughs> ก็ต้องขอบคุณนะคะแบบว่าสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะเป็นคลิปแรกของพวกเราคือแบบเราไม่มี plan ไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรเลย
เลยอยากทำก็คือทำ
คือแบบอยากทำก็ทำคือแบบเนี่ยจอดรถถอยรถเข้าถอยรถออกจนแบบคนแถวบ้านก็คือเดินออกมาแบบมองกันแบบไอ้เด็กสองตัวนี้มันทำอะไรกันอยู่หน้าบ้านอะไรเงี้ย <laughs> แล้วคือแบบว่า มันอาจจะมีอะไรที่ไม่เหมาะสมหรือกิริยาที่ไม่เหมาะสมคำพูดที่ ไม่สุภาพอะไรเงี้ยพวกเราก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ
ภายในที่นี้ด้วยครับ
ก็เมมบอกกันได้ใต้คลิปนะคะเดี๋ยวพวกเราจะพยายามปรับเนาะจะพยายามปรับให้ดีที่สุดค่ะคืออุปกรณ์เรามันก็ไม่ได้พร้อมอะไรมากเราแบบเอาเท่าที่เรามีนะคะแล้วก็
ใต้คลิป สุด ไปมาก
คลิปต่อไปเนี่ยพวกเราจะทำ react หรือ recap ของศิลปินวงไหนเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะคะหรือเพื่อนๆคนไหน
วง ไหน ครับ
มี เขาเรียกว่าอะไรอะศิลปินที่เราอยากให้เรา
เราใช่ก็ recommend มา
รู้จักเนาะ ใช่ไม่ว่าจะเพิ่งเดย์หรือเดย์นานแล้วหรือยังไงก็แล้วแต่อะไรเงี้ยค่ะก็เมนกันบอกใต้คลิปได้นะคะ
แล้ว
เพราะว่าอาณาจักรเคป๊อปมันเป็นอะไรที่กว้างมากทุกคน
ใช่
เราไม่สามารถบอกได้ว่าเรารู้จักไอดอลทุกวงอะ จริงๆบางวงเราอาจจะเคยได้ยินได้ฟังแต่เราไม่รู้จริงๆว่าแบบ
ไม่ได้ยินอะไร
member ในวงนั้นมีใครบ้าง
เออ เป็นใครบ้างใช่
แล้วเราอยากทำความรู้จักกับพวกเขามากเลยนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะถ้าเกิดดูคลิปวิดีโอนี้แล้วค่ะชอบก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe นะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจพวกเราครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปของพวกเรานะครับ
ค่ะแล้วก็ จะพูดอะไรอีกนะทุกคนมันไม่มีสคริปต์อะทุกคนมันก็เลยจะแบบลืมๆว่าเราต้องพูดอะไรบ้างอะไรแล้วคนก็เดินไปเดินมาแล้วก็เปิดไฟในรถโอเค
ใช่ บ้าง โอเค
<laughs> ฟิล์มมืดขนาดไหนก็คือเห็นนะคะยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปต่อไปแต่ว่ามันอาจจะลงช้าหรือยังไงเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคลิปนี้จะได้ลงตอนไหนนะแต่เราแบบตั้งใจทำกันมากๆนะคะ
ครับ ไหน
แล้วก็ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ก่อนนะครับบ๊ายบาย